ดีต้อนรับนะครับ สวัสดีต้อนรับเพื่อนๆที่เข้ามาตัวนะครับ วันนี้จะมาแปลงอาหารเจ๊ากันแบบง่ายๆนะครับ ผมเป็นอาหารเจ๊าที่สามารถจะทำได้นะครับเอานะฮะวันนี้มีพ่อครับ มีขนมปังนะครับ มีขนมปัง มีชีส มีไส้กรอกนะครับผมมีปูอัดนะครับอ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะ วันนี้เราจะมาทำพิซซ่ากันนะครับ ผมอ่าเราจะทำพิซซ่าครับกล้วยนะครับกล้วยปิ้งนะครับ ผมอ่ามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับอ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับนะครับหาตัวของ เนยมาก่อนนะครับใช้เนยก่อนนะครับเอาเนยมีไหนเอ่ยเนยนะครับ เอาละครับสวัสดีทักทายอรุณสวัสดิ์นะครับ เปิดเลยจ้า อาหารเจ้าผมง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะตรงนี้เราก็ทำการอุ่นกระทะก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำพิซซ่าก่อนนะเพื่อนๆนะ คือ ระหว่างที่เนี่ยเราเตรียมของนะครับ ใส่ไส้กรอกเข้าไปเลย คือจะ นี่นะครับใส่ไส้กรอกตามชอบไปเลยนะครับเพื่อน นี่จะเป็นขนมปังพิซซ่านะครับ ใส่ไส้กรอกเข้าไปนะครับ ใส่ตอนที่เราอยากจะใส่นะครับแล้วก็ ปูอัดครับ ใส่ปูอัดนะครับโชว์ เยอะๆเลยนะครับ ปิดก่อนดีกว่านะครับอ่า แล้วก็ใส่ปูอัดเข้าไปเห็นครับ ใส่สองอันเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ใส่ตัวของนี่นะครับมายองเนสนะครับเพื่อนคือ ใส่มายองเนสเข้าไปครับ แล้วก็ ซอสมะเขือเทศ นี่ ใส่ไปครับ ตอนนี้มี ปูอัดมีไส้กรอกมีมายองเนสนะครับผมแล้วก็มะเขือเทศนะครับแล้วเราก็จะโรยด้วย ออริกาโน่นะครับเพื่อน ในตัวของ พิซซ่าเรานี่นะครับ โรยออริกาโน่เข้าไปจ้านะครับ โช มีโชเดะโชเดะใส่เข้าไปจะอีเลยนะครับ ใส่เข้าไปหนักๆเลยนะครับวันนี้เราจะทำกันแบบง่ายๆกินกันแบบง่ายๆอยู่กันแบบง่ายๆนะครับอ่ะ ก็ จุดแก๊สใหม่นะครับ แล้วก็เอาเลยนะละลายละลายไปให้ทั่ว กระทะ แบบนี้อ่า ใส่ไปเลยครับเอ้าลืมใส่นะครับ ลืมใส่ ชีสนะครับเพื่อนๆนี่เวลากินมันจะได้ฉ่ำๆเยิ้มๆนะครับชู ฉ่ำๆเยิ้มๆยืดๆใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยใส่ไปเลยนะครับชอบคือยืดนักๆก็ใส่เยอะนะครับ จากนั้นเราเอาขนมปังนะครับไปวางบนตัวนี้เลยนะครับกระทะของเรานี่นะฮะ เป็นการจีเข้าไปนะครับเพื่อนๆวืบอ่านะครับแล้วเราก็ปิดฝาอบไว้นะครับจนกว่าตัวชีสจะสุกนะครับ นี่นะอันนี้เราได้ใจก็เก็บก่อนนะครับจะได้เป็นเกณฑ์กะในการทำคอนเทนต์นะครับ รอกันไปสักกำนะครับ ระหว่างนี้ก็เคลียร์โต๊ะนี้ก่อนนะฮะ อรุณสวัสดิ์ทักทายเพื่อนๆนะครับที่เข้ามากันนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับเป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้สำหรับคนทำช่อง YouTube นะครับอ่าแล้วก็เมนูที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้ก็คือขนมปังจาก เออหนม <laughs> พิซซ่าจากขนมปังนะครับมีทำการอบนะครับอบด้วยเตาอบของเราแบบนี้อ่านะฮะที่อบก็อบกันง่ายๆนะครับอ่านะครับทำกันแบบง่ายๆนะครับสไตล์บ้านเรานะครับผมกลิ่นก็หอมหอมนะครับ อ่าปิดไฟปิดฝาก่อนนะครับ เตรียมตักใส่จานเลยนะครับการอบนี่ก็มาแน่นอนมาตายตัวนะครับใจน้อยใจนักใช้เวลาเท่าใดก็แล้วแต่เรานะครับ มันมีสูตรตายตัวที่แน่นอนนะครับเพราะว่าเทคนิคของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป นี่นะครับเริ่มแล้วเริ่มเริ่มละลายแล้วนะครับเริ่มละลายแล้ว ผมขอปิดฝาก่อนนะครับ นะ สวัสดีครับ Good morning ดีโตโด at morning นะครับผมอ่า วันนี้ทำพิซซ่านะครับผมอ่า พิซซ่า from the bread นะ bread นะฮะอ่าครับยินดีต้อนรับนะครับ โอ้โห นี่เลยนะครับลักษณะของอาหารในเช้าวันนี้นะครับลักษณะจะเป็นนี้ฮะเป็นขนมปังนะฮะ have the crab stick sausage ก็ชีสมายองเนสแล้วก็ ketchup นะครับนี่ครับผมทักทายคุณดีโตโดจากประเทศเม็กซิโกนะครับมาท่านจ้านะฮะแล้ววันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งเมนูนะครับก็คือ banana นะผม and sashimi นะครับที่เราจะทำการทำกันต่อไปนะครับ นะแล้วก็อาหารเช้า Good morning นะฮะเราจะ vegetable นะครับแล้วก็ tomato นะ นี่นะครับ โอ้โห น่ากินเลยทีเดียวนะครับผมเสร็จหรือยังเดี๋ยวขอดูข้างล่างก่อนนะครับโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งชุดแล้วนะครับนี่โอ้โห น่ากินกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนี่สำหรับขนมปังจากพิซซ่าเอ้ยพิซซ่าจากขนมปังอ่าเมนูต่อไปก็จะเป็นเมนูที่เหลือจากเมื่อวานนะครับคือการทำกล้วยปิ้งของเรานั่นเองนะฮะอ่า ใส่ butter เข้าไปนะครับเพื่อนๆใส่เนยเข้าไปแล้วก็ละเลงละเลงละเลงอย่างนี้นะครับอ่า แล้วก็แล้วก็ครับผม banana นี่นะครับ banana นี่ครับทำฟรึบเข้าไปแหม จี banana เข้าไปนะครับแม่ ฟรึบ ไอ้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะกินกล้วยปิ้งแต่บ่มีเวลาปิ้งนะครับเราก็ใช้เทคนิคแบบนี้ในการปิ้งกล้วยนะครับสวัสดีครับแม่หมูครับแม่หมูคิเช่นสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับนะวันนี้มาเจอแม่หมูใน live streaming นะครับแม่หมูตื่นนอนแล้วหรือยังนะครับสวัสดีลูกนอนครับนะฮะสวัสดีนะครับผมคุณเลสลี่จางนะครับอ่านะครับวันนี้มีหลายท่านเข้ามาหานะครับผมแล้วก็ แต่คืนนี้ได้นำเสนอเมนูเออแต่คืนนี้ได้นำเสนอเมนูกล้วยปิ้งไปนะครับทำไปเยอะแต่กินบะมดนะครับก็เลยเอามาทำตอนเจ้านี่ต่อนะครับอ่าวิธีการปิ้งกล้วยของไอ้โจ๊กก็จะเป็นการปิ้งกล้วยบนกระทะเทฟลอนแบบนี้นะครับสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับที่ไม่มีเวลาทำกับข้าวนะครับแต่อยากจะกินกล้วยปิ้งเทคนิคไอ้โจ๊กนี้เอาไปใจได้เลยนะครับนะกำลังจะเข้านอนจ้าคุณโจ๊กนะผมอ่าครับผมขอให้นอนรับฝันดีนะครับแม่หมูครับนะฮะเดี๋ยวขอล้างมือก่อนนะครับ วันนี้เราจะปิ้งกล้วยแล้วก็ใส่ตัวงาดำเข้าไปด้วยนะครับงาดำงาขาวนะครับงาดำงาขาวนี้ทำการคั่วไปก่อนล่วงหน้านี้เล็กน้อยแล้วนะครับนะจะได้ คั่วแบบไม่ต้องสุกเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปจี่แหมกำเอาไปจี่เอาไปปิ้งแหมกำนะครับเพราะว่าถ้าคั่วสุกนะครับผมเวลาเราไปปิ้งไปจี่เนี่ยมันจะไหม้นะครับนะมันจะไหม้นะครับผมอ่า so good นะครับผม thank you ครับนะฮะคุณดีโตโน่บอกว่า so good นะครับทีนี้เราจะปิ้งแล้วนะครับเพื่อน เราจะกลับก่อนนะครับกลับเพื่อดูทีท่าท่าทางว่าด้านหน้าด้านหลังโอเคไหมอ่านะครับแบบนี้แล้วนะฮะ ได้เรื่องละได้เรื่องแล้วนะฮะ นี่อันนี้เป็นกล้วยปิ้งสมัยใหม่นะครับ สำหรับคนที่อยู่แบบ บ้านนะครับ บะหมี่เตาไฟนะครับบะหมี่ตะแกรงปิ้งนะครับนี่ก็เป็นแห่งวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะปิ้งกล้วยกินได้นะครับเพราะหลายๆคนชอบกินกล้วยปิ้งกันนะครับผมเวลาไปซื้อกล้วยปิ้งนะครับชอบแข็งชอบ อ่อนนะครับผมชอบสุกมาเหมือนกันนะครับถ้าเราเจอกล้วยที่เราอยากจะเอามาใช้ทำกล้วยปิ้งสไตล์เราก็เลือกซื้อเลือกหาแล้วเอามาทำกันเองได้เลยนะครับนี่แล้วก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์กล้วยนะครับผมนี่นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์กล้วยนะครับจากน้องแพรนะฮะน้องแพรนะครับผมที่เอากล้วยมาฝากไอ้โจ๊กกับพี่แอนนะครับซึ่งแบบนี้นะครับสีสันกล้วยแบบนี้เนี่ยไอ้โจ๊กกับพี่แอนชอบมากเพราะทำอันอย่างได้หลายอย่างนะครับกินสุกๆแบบนี้ก็ได้นะครับเอาไปปิ้งแบบนี้ก็ได้นะครับเอาไปทำกล้วยบวชชีแบบนี้ก็ได้นะครับผมอ่านี่ก็ต้อง thank you so much for the คุณแพรนะฮะที่เอากล้วยมาฝากเรานะครับเขาบอกว่าปีนี้นะครับของฝากปีนี้เป็นปีที่จะทำให้เราดำเนินกิจกรรมดำเนินชีวิตไปแบบกล้วยๆนะครับอ่าปิ้นไปปิ้นมาก่อนนะครับเอาแล้วนะครับ สีสันของกล้วยก็เริ่มจะมาแล้วนะครับได้ได้ตามที่เขาต้องการนะครับอ้าวจะเสริมความหอมโดยการใส่เนยเพิ่มเข้าไปหน่อยนะครับสำหรับกล้วยแต่ละอันนะครับ ตักเนยแปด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 ไปที่กล้วยนะครับเพื่อนๆแปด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 ถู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 แปดแปดไปนะครับอ่าอันนี้ไม่ใช่ฮื้อหวยนะครับแปดแปดที่หมายถึงว่าเอาเนยนี่นะครับผมมาทานะครับกำบ้านไอ้โจ๊กเขานี่ถ้าการทาแบบน้อยๆจิแบบน้อยๆเนี่ยเป็นของว่าแปดนะครับแปดกันนะครับอ่า กล้วยปิ้งน่ากินค่ะหน้าตาดีน่ากินมากวันหน้าทำตามบ้างขอบคุณครับทำได้เลยครับนะฮะ ทำกินง่ายๆนะครับ อ่าแล้วก็โรยงานะครับเข้าไปนะครับแน่ ใครที่จะทำให้มันแบนๆกว่านี้ก็ได้นะครับเป็นกล้วยม้วนอบนะครับซึ่งกำลังฮิตมากนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับแต่เราต้องการกินไปว่าเวลาคบไปแล้วนะครับกินไปแล้วคบไปแล้วเนี่ยอ่ามันมีความกัดเข้าไปในตัวเนื้อกล้วยหนาๆนะครับก็เลยแบบนี้นะครับหรือว่า อย่างที่บอกนะครับทำกล้วยแบนๆแล้วม้วนเป็นวงกลมก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับหรือว่าจะเอาไปทำอย่างอื่นนะฮะพอปิ้งกล้วยเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม เอากล้วยวางบนจานนะครับวางบนจานวางบนภาชนะอย่างที่เราจะนำเสนอครับผมบีบตัวน้ำผึ้งเข้าไปนะครับหรือว่าบีบนมข้นเข้าไปนะครับหรือว่าราดกะทิน้ำหัวกะทิเข้าไปฟรึบนะครับก็จะเป็นกล้วยปิ้งนะครับสไตล์โมเดิร์นนะครับอ้าวนะปิ้งต่อนะครับ อ่าสีสันได้เลยนะครับนี่นะครับ โอ้โห นี่นะครับอ่าแล้วก็ this a culture cooking from the Thailand นะฮะคุณดีโตโดสามารถเอาไปทำตามได้เลยนะครับเพราะว่าคนทั้งโลกเนี่ยจะชอบกล้วยมากนะฮะอ้าวใส่น้ำมันใส่เนยต่อนะครับแปดแปดนะครับ แปดแปดไปนะครับ มาใส่ก็ได้นะครับไอ้โจ๊กใส่เพราะไอ้โจ๊กชอบเนยนะครับไอ้โจ๊กก็เลยใส่นะครับเนยนี่นะครับ เพื่อนๆอาจจะทำเป็นน้ำกะทินะครับ เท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 ก็ได้นะครับ ใส่เลยจ้ะนะครับผมเมนูสุขภาพนะครับวิตามินซีจากกล้วยนะครับวิตามิน เอ นะครับผมวิตามินดีจากงานะครับอ่านะครับมีประโยชน์มากมายเลยนะครับ สำหรับเมนูอาหารของเราในเช้านี้นะครับวันนี้เราทำอาหารสองสไตล์นะครับทั้งสไตล์ไทยนะครับผมคือกล้วยปิ้งประยุกต์นะครับกล้วยกล้วยปิ้งโมเดิร์นแล้วก็กล้วยปิ้งนะครับผมโอ้ยขอโทษและก็นี่นะครับพิซซ่าจากขนมปังนะครับก็จะเป็นเมนูแบบนี้นะครับในเช้านี้ที่เราจะกินกันแบบง่ายๆนะครับผมอ่าสวัสดีครับนะครับผมอ่าเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับ ไอแซมนะครับสวัสดีครับชวนชมแต่เช้านะครับน่าทานมากเลยขอบคุณครับ ขอบคุณไอแซมที่แวะมาทักทายกันนะครับน้องๆก็อยู่ในช่วงการทำ live stream นะครับผมในช่วงเช้านะครับสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมทางบ้าน เอ เจ แล้วก็บ้านอ้ายโจ๊กนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับสำหรับเช้านี้ขอให้ทุกคนนะครับผมมีแต่ความสุขและความสนุกในชีวิตนะครับใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะครับเพราะว่าทุกเวลาทุกวินาทีของการดำเนินชีวิตเนี่ยนะครับ มันต้องอยู่ในสตินะครับผมฉะนั้นแล้วนะฮะวันนี้ก็จะ ส่งเพื่อนๆด้วยเมนูนะฮะน่ากินน่ากินแบบนี้นะครับเดี๋ยวตักใส่จานก่อนนะครับ ก็เอาไปทำกันได้เลยนะครับสำหรับเมนูของเรานะครับอย่างที่ไอ้โจ๊กบอกนะครับชอบหวานๆนะครับชอบอร่อยๆนะครับ ไปอีกก่อนนะครับ ต้องขอขอบคุณตรงนี้ด้วยนะครับอ้ายพาน้อยหาอยู่หากินนะครับน้ำผึ้งเมื่อปีที่แล้วยังกินบะเซียนเพื่อนนะครับเดี๋ยวจะต้องขอเอามาใช้งานนะครับ ราดนะครับ น้ำผึ้งเข้าไปนะครับ ฟืบนะครับว้าบแบบนี้อ่า จะได้ตัวของกล้วยปิ้งน้ำผึ้งที่แท้ทรูนะครับอ่าขอฝากนะครับเพื่อนๆนะครับ เข้าไปสนับสนุนอ่ายูทูบเบอร์ของเฮาหำคนนึงนะครับที่ถือว่าเป็นอ้ายของไอ้โจ๊กนะครับชื่อว่าอ้ายพาน้อยหาอยู่หากินเนี่ยนะครับอ้ายพาน้อยหาอยู่หากินเนี่ยนะครับผมเปิดเป็นยูทูบเบอร์สไตล์นายพรานนะครับก็จะเข้าป่าเข้าดอยนะครับไปหาของป่านะครับประเภทน้ำผึ้งนะครับผมประเภทของตัวรังผึ้งนะครับผมแล้วก็จะมีการไปเก็บเห็ดเก็บรถด่วนนะครับหรือว่าหนอนไม้ไผ่นะครับผมตัวนะครับก็ขอฝากนะครับช่อง YouTube เป็นชื่อว่าพรานน้อยหาอยู่หากินนะครับผมก็ฝากตัวนะครับอันนี้เป็นอ้ายบ่าวของไอ้โจ๊กเองนะครับแล้วก็นะครับผมเป็นมีช่องสีฟ้าเลยนะครับช่อง Facebook นะครับที่ว่าพี่น้อยหาอยู่หากินนะครับอ่านี่ฝากไว้ตัวนะครับขอบคุณสำหรับน้ำผึ้งนะครับขอบคุณสำหรับกล้วยนะครับและที่สำคัญนะครับไอ้โจ๊กได้วัตถุดิบมาต่อวานะครับผมเป็นวัตถุดิบที่ยังคิดบ่ออกตื้อว่าจะเป็นอย่างนะครับ นี่นะครับ หัว อันนี้แบบใจฟักทองนะครับเพื่อนๆอันนี้แบบใจฟักทองครับนี่เป็นหัวบุกนะครับหัวบุกนะครับผมที่อยู่ในดินนะครับลักษณะของหัวเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวของมันกลอยนะครับหรือว่าเผินๆแล้วอาจจะดูเหมือนหัวเผือกไอ้โจ๊กก็บ่แน่ใจว่าเอาไปเนี่ยอย่างกินได้นะครับแต่ไอ้เป็น confirm นะครับว่ากินได้นะครับผมกินดิบได้แล้วก็บะคันนะครับเพราะว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่บะคันคอบะระคายเคืองคอนะครับแล้วก็มีความหนักมากเลยนะครับกำลังตั้งเป็นโจทย์ว่าจะเอามาทำอย่างดีนะครับอย่างไรเดี๋ยวต้องได้ขอติดต่อไปที่อ้ายพานน้อยกันว่าเอาเมนู ของหัวบุกเนี่ยไปเนี่ยอย่างได้พ่องนะครับอ่านี่นะครับสำหรับเช้านี้เดี๋ยวขอทักทายนะครับอ่านะครับสุดยอดเลยครับครับผมขอบคุณนะครับที่ชื่นชมกันนะครับนะครับไอ้แซมคนบ้านไก่นะครับไอ้แซมนี่เป็นไอ้แซมนี่อยู่ที่ไหนครับบ้านไก่นี่ตอนนี้ไอ้อยู่ที่ไหนครับอยู่ทางเมืองนอกเมืองนากันหรือว่าอยู่ในประเทศไทยอยู่จังหวัดอื่นนะครับอ่าขอพิมพ์มาบอกไอ้โจ๊กกับกำนะครับอ่านะครับ อ่านี่ก็เป็นเมนูเช้าๆนะครับ ของเฮานะครับผมนี่นะครับใครที่คิดออกว่าเจ้านี้จะกินอย่างดีมีกล้วยก็แต่อยากจะกินกล้วยแล้วนะครับก้ายกล้วยแล้วนะครับผมก็ลองเอามาประยุกต์ adapt นะครับแบบไอ้โจ๊กนี่ดูนะครับนะรสชาติจะเป็นจะได้นั้นนะผมความอร่อยจะเป็นจะได้นั้นนะครับผมก็ฝากมาคอมเมนต์กันตัวนะครับในใต้คลิปวิดีโอที่เขาทำการ live stream นี้ตัวเองนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเป็นฝรั่งนะครับก็มีพิซซ่าจากขนมปังนะครับวิธีการทำง่ายๆอยู่ในต้น live stream เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้านี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ thank you so much for คุณดีโตโดนะครับ from Mexico นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับแม่หมูคิทเช่นนะครับวันนี้มาในร่างคุณอาพรกรุณานำนะครับผมอาก็ฝากช่องแม่หมูคิทเช่นตัวนะครับผมแม่หมูคิทเช่นนี่เป็นช่องทำอาหารนะครับผมสไตล์ง่ายๆนะครับช่วงหลังๆนี้คุณลุงจะพาเขาออกไปเที่ยวรับประทานอาหารข้างนอกนะครับก็ขอฝากตัวนะครับเดี๋ยวส่วนไอ้บุญนำนี่ไอ้โจ้เป็นเพื่อนใหม่นะครับถึงได้แล้วไอ้โจ้จะเข้าไป เที่ยวชมในช่องนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอ thank you so much for watching my channel นะครับผมอ่า see you again next live นะครับผม thank you so much very much นะครับผม from the Todo นะครับผม thank you ขอบคุณนะครับแม่หมูขอบคุณอันไอนะครับผมไอแซมนะครับแล้วเราเจอกันไปใน live stream หน้าครับสำหรับ live stream นี้ขออนุญาตลาท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยครับบ๊ายบายครับตึ๊ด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 ขอบคุณไอแซมนะครับ